เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
โฆษกกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นนักศึกษาวางกรอบ 30-45 วัน ขณะสัปดาห์หน้าเชิญสตช.ชี้แจงค่ะ นายกรวีปริศนานันทกุลในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนนิสิตและนักศึกษาของสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายคณวัฒน์จันทราวัลย์โฆษกกรรมาธิการกล่าวภายหลังการประชุมวางกรอบการทำงานว่าที่ประชุมเห็นตรงกันในการเร่งรับฟังความคิดเห็นของนักศึกษาโดยวางกรอบไว้เบื้องต้นจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 30-45 วันจากที่กรอบของที่สภาอนุวัติ90 วัน หากสามารถรวบรวมความเห็นของนักศึกษากลุ่มต่างๆได้ก็จะเร่งสรุปความคิดเห็นส่งให้สภาผู้แทนราษฎรเพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาต่อไปโดยสัปดาห์หน้าจะเชิญผู้แทนฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าให้ข้อมูลในเรื่องของการใช้อำนาจรัฐในการดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมเรื่องการหยุดการคุกคามนักศึกษาที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างทางการเมืองพร้อมกับจะเชิญตัวแทนของนักศึกษาเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดยเชื่อว่าจะเป็นก้าวแรกสำคัญที่พิสูจน์ถึงความตั้งใจในการมุ่งมั่นการทำงานของกรรมาธิการชุดนี้ค่ะ ต่อกันที่การุณเสียดายชัชชาติปฏิเสธเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยขณะพรรคยังคงมีมติเทียบเชิญอีกครั้งค่ะ นายการุณโหสกุลสสกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกมาปฏิเสธเทียบเชิญมาเป็นผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยว่าตนเองรู้สึกเสียดายเพราะนายชัชชาติเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถเมื่อหันหลังให้กลับบ้านเก่าของตัวเองก็รู้สึกใจหายเพราะในช่วงที่นายชัชชาติเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเพื่อไทยได้ฝากฝีไม้ลายมือในการบริหารราชการและมีผลงานที่เป็นยอมรับแต่วันนี้ตนเองตระหนักดีว่าพรรคเพื่อไทยเป็นแค่พรรคฝ่ายค้านทำหน้าที่ได้แค่ตรวจสอบรัฐบาลดังนั้นจึงยังไม่อาจเสนอตำแหน่งบริหารที่เหมาะสมกับความสามารถให้กับนายชัชชาติได้ในเวลานี้อย่างไรก็ตามเมื่อวันนี้นะคะพรรคเพื่อไทยมีมติตัดสินใจส่งผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งตรงกับความต้องการของนายชัชชาติที่มีความพร้อมอยู่แล้วจึงอยากเชิญชวนให้นายชัชชาติตัดสินใจกลับมาลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยอีกครั้งเพราะตนเชื่อว่าถ้าลงในนามพรรคเพื่อไทยคนกรุงเทพจะให้โอกาสนายชัชชาติไปบริหารกรุงเทพมหานครอย่างแน่นอนการที่นายชัชชาติตัดสินใจไปลงอิสระนั้นคงไม่กล้าก้าวล่วงและต้องเคารพในการตัดสินใจค่ะ ปิดท้ายกันที่ปตท.บางจากปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิด 30 สตางค์เว้น E85 ลง 15 สตางค์มีผลพรุ่งนี้ค่ะ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นประกาศปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิด 30 สตางค์เว้น E85 ลง 15 สตางค์มีผลพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไปส่งผลให้ราคาใหม่เป็นดังนี้ค่ะดีเซลอยู่ที่ลิตรละ 22 บาท 29 สตางค์ B10 อยู่ที่ลิตรละ 19 บาท 29 สตางค์ B20 อยู่ที่ลิตรละ 19 บาท 4 สตางค์แก๊สโซฮอล์95 อยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 25 สตางค์แก๊สโซฮอล์91 อยู่ที่ลิตรละ 20 บาท 98 สตางค์ E20 อยู่ที่ลิตรละ 19 บาท 74 สตางค์ E85 อยู่ที่ลิตรละ 17 บาท 84 สตางค์และเบนซินเฉพาะปตท.อยู่ที่ลิตรละ 28 บาท 66 สตางค์ทั้งนี้ราคาที่ประกาศเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานครที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ จบการเสนอข่าว 17:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.